ตอนที่สิบสาม มีดสั่งฟ้า ดวงจันทร์ลอยค่อนไปทางทิศตะวันตกมากแล้ว ใกล้กัน ดาวกระประพฤกษ์ส่องสว่างให้เห็นเด่นกว่าดวงอื่นๆ เสียงไก่ขันรับกันเป็นทอดๆ บอกเป็นในๆว่าอีกไม่ช้าไม่นาน ราตรีจะพ้นผ่านสู่เช้าของวันใหม่ ใต้ต้นตะคร้อใหญ่เสือคงนอนทอดกายหนุนตักชบาสาวคนรัก หากนับวันเวลาที่แอบคบหากัน คืนนี้ทั้งคู่ได้อยู่เคียงกันนานที่สุด เสียงกรนแผ่วเบาเป็นจังหวะ บ่งบอกว่าเสือคงกำลังนิ่งสนิทอยู่ในห้วงหลับไหล ชบาลูบแก้มที่ค่อนข้างหยาบไปด้วยตอเคราซึ่งถูกโกนอย่างลวกๆด้วยความรักใคร่เสน่หา เธอกลัวเหลือเกินว่าทุกเวลานาทีที่เป็นอยู่นี้จะไม่ใช่ความจริง มันเป็นเพียงความฝัน กลัวเหลือเกินว่าถ้าลืมตาตื่นขึ้นมาพบแสงสว่าง เสือคงจะหายไป แล้วเธอต้องจมอยู่กับความจริงอันโหดร้าย ว่าชายที่นอนหนุนตักเธออยู่นี้ได้ตายไปแล้ว อย่ากังวลเลยชบาเอ้ย พี่อยู่ตรงนี้ ที่นี่ ตรงหน้านี้แล้ว มันเป็นเรื่องจริง และพี่จะไม่ทิ้งเองไว้ให้อยู่ลำพังอีก ชบายิ้มน้อยๆ พลันเมื่อนึกถึงบางสิ่งขึ้นมาได้ ใบหน้าก็กลับหมองเศร้าลงอีกครั้ง แล้วเรื่องพี่ลำดวนละจ๊ะ พี่ว่ามันจะง่ายดายป่านนั้นเลยหรือ พี่ลำดวนจะยอมให้เราอยู่ด้วยกันหรือ เรื่องนั้นน่ะพี่รู้ เสือคงตอบเสียงแผ่ว ยันกายลุกขึ้น หันมามองดวงตาที่เปล่งประกายสะท้อนแสงจันทร์ของชบา ซึ่งเวลานี้เริ่มมีน้ำใสๆคลอหน่วยขึ้นอีกครั้ง แต่ถึงมันจะยาก พี่ก็จะทำทุกอย่างให้เราได้อยู่ด้วยกัน แต่ก่อนอื่น พี่มีเรื่องจะขอได้ไหม ชบาเลิกคิ้วสูง และเมื่อได้สดับสิ่งที่เสือคงต้องการก็หน้าแดงเรื่อ แต่เมื่อได้ฟังเหตุผล เธอจึงเข้าใจและพยักหน้า ณ กระท่อมห่างจากที่ทั้งสองคนนั่งพรอดพร่ำรำพันรักแก่กัน เสือน้องซึ่งเผลอหลับไหลเป็นแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ สะดุ้งตื่นขึ้นแล้วก็ต้องตาเหลือกเมื่อเห็นว่า แคร่ไม้ไผ่ตรงหน้าปรากฏร่างของเสือสาวลำดวนเหลือเพียงภาพหัวยับยุยี่กองอยู่เท่านั้น กำลังจะเอะอะร้องหาก็เหลือบไปเห็นเสือลำดวนยืนนิ่งพิงขอบประตูมองดูอะไรบางอย่าง เฟื้อแล้วหรือลำดวน เสือน้อมเอ่ยถามลุกไปหาและเมื่อได้เห็นอย่างเดียวกันกับที่เสือลำดวนกำลังจ้องโจรเฒ่าก็ต้องเลิกคิ้วเบิกตาโพลง ใต้ต้นตะเคราะห์เสือคงผู้ที่น่าจะนอนอยู่ก้นหลุมกำลังนั่งสนทนากับชบาตัวเป็นๆ นะนะนะนั่นนั่นมัน ใช่ นั่นเสือคง เสือคงที่น่าจะตายไปแล้วแต่เขาก็ไม่ตาย เสือลำดวนพึมพำออกมาเสียงเนิบ เสือน้อมหันไปมองหน้าเสือสาวด้วยอาการกริ่งเกรง จินตนาการไปแล้วว่าเสือลำดวนคงกำลังตีหน้าทะมึงทึงเตรียมพุ่งเข้าประหัตประหารชายที่ตนคิดว่าเป็นศัตรูฆ่าพ่อ แต่แล้วก็ใจกระตุกวูบเมื่อเห็นเสือลำดวนกำลังยิ้ม มันเป็นรอยยิ้มอ่อนที่เสือน้อมไม่เคยพบเห็นมาก่อนเลย รอยยิ้มนั้นราวกับกำลังเบาใจ ผ่อนคลายหรืออะไรสักอย่างที่เดาไม่ถูก ดูสิลุงน้อม ดูสิว่าชบามันมีความสุขแค่ไหน ตั้งแต่เกิดมา ฉันไม่เคยเห็นมันมีรอยยิ้มแบบนั้นเลย เสร็จแล้วก็หันมาหาเสือน้อมถามด้วยแววตาเศร้า ลุง ลุงว่าฉันควรจะทำยังไง เข้าไปขัดขวางไม่ให้ทั้งคู่อยู่ด้วยกันหรือควรจะปล่อยไปแบบนั้นดี คำถามที่เจือปนด้วยความเศร้าหรือสุขนั้นเสือน้อมไม่อาจตอบได้ วางมือลงบนศีรษะของเสือสาวที่ตนเองรักและเลี้ยงดูประดุจลูกหลานแล้วขยี้เบาๆฝ่ายเสือลำดวนเองก็ยิ้มน้อยๆหลั่งน้ำตาออกมาเช่นกัน ไม่เคยมีครั้งใดเลยที่เสือน้อมจะสุขใจเท่านี้ ลำดวนเอ้ยเรื่องบางเรื่องต่อให้เราเก่งกาจฉลาดเฉลียวแค่ไหน ก็ไม่สามารถยื่นมือเข้าไปจัดการได้หรอกนะ ถึงเองจะเป็นหัวหน้าโจร มีลูกน้องติดตามเป็นร้อย มีคาถาอาคมเข้มขลัง แต่แท้ที่สุดแล้วเองก็ยังเป็นคนเป็นมนุษย์เป็นผู้หญิง และก็ยังเป็นผู้หญิงที่มีชบามันรักดุจดวงใจ ครั้นเมื่อเองรู้แบบนี้แล้วเองจะตอบแทนชบามันบ้างไม่ได้หรือ ให้มันมีความสุขของมันเถอะ ความสุขที่เป็นของมันจริงๆ ความสุขที่มันต้องการอย่างแท้จริง จ้าลุงน้อม เสือลำดวนตอบเสียงเศร้าก่อนเลี่ยงกลับไปที่แคร่แล้วนอนตะแคงหันหลังให้เงียบๆ รุ่งเช้าความโกลาหลฮือฮาก็บังเกิดขึ้นจนวัดแทบแตก เมื่อเสือคงปรากฏตัวออกมาอีกครั้งหลังจากที่กว่าครึ่งเห็นว่าหีบศพของเขาถูกหย่อนลงหลุม หลายคนถึงกับยิ้มทั้งน้ำตาและหลายคนขยาดหวาดกลัวที่จะเข้าใกล้ แม้แต่ลูกน้องหลายคนยังแอบอยู่หลังหลวงพ่อศักดิ์เพราะคิดว่าถูกผีหลอก มีเพียงเสือแก้วเสือรุ่งและหลวงพ่อศักดิ์เท่านั้น ที่ไม่มีทีท่าตื่นเต้นใดๆ ด้วยว่ารู้เรื่องทุกอย่างอยู่ก่อนแล้ว หลังจากตอบคำถามนู่นนี่นั่นที่น่าเบื่อแล้วเสือคงขอให้ร่วมประชุมระดับหัวหน้าของแต่ละก๊กอีกครั้ง แล้วไปได้อะไรมาล่ะ ในโลกหลังความตาย เสือน้อมเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงประชดประชัน ก็หลายเรื่อง เสือคงว่าโดยเฉพาะเรื่องของไอ้เสือหนุ่มลูกชายเสือแสงนั่นนะ มันกลางได้ก็เพราะมีคนหนุนหลังดี มันเข้ากับกลุ่มเสืออิน สิ้นสุดคำพูดนั้นเสียงฮือฮาก็อื้ออึงไปทั้งที่ประชุม เพียงความจริงที่ว่าเสือกล้าเป็นลูกชายแท้ๆของเสือแสงและเพิ่งส่งเสือลำดวนลงไปนอนหมอบ อบยานี่มันยังเข้าร่วมกับเสืออินจอมโจรจากภาคกลางซึ่งตั้งปางอยู่ที่วังกะพีนั่นอีก สถานการณ์เวลานี้ไม่มีอะไรจะเหมาะไปกว่าคำว่าย่ำแย่อีกแล้ว แล้วก็อย่างที่บางคนรู้อยู่แล้วว่าเสืออินมันได้ไอ้เสืออิดไปเป็นลูกไล่ แต่นั่นน่ะยังไม่หมด สารวัตรสันติยังเป็นพวกเดียวกับมันอีก พวกมันต้องการยึดจังหวัดนี้ เป็นที่ทำการ มันจะทำให้อุตรดิตถ์เป็นฐานที่มั่น และถ้ามันทำสำเร็จ คงไม่ต้องบอกว่าแผนการใหญ่กว่านั้นจะเป็นอะไร และนั่นเป็นประโยคที่ราวกับถูกเปล่งจากนรก สถานการณ์เปลี่ยนจากย่ำแย่เป็นเลวร้ายสุดโต่ง เสืออินขุนโจรที่ตำรวจภาคกลาง รวมทั้งโจรก๊กอื่นไม่กล้าวอแว เสืออิดปืนโต อดีตหนึ่งในสี่เสือผู้ยิ่งใหญ่ในอุตรดิตถ์ เสือกล้าลูกชายเสือแสง แม้จะโกงจนเอาชนะเสือลำดวนได้แต่แผลที่หน้าอกเสือคงซึ่งมาจากการต่อสู้เอาเป็นเอาตายก็ช่วยยืนยันว่ามันเก่ง และสุดท้ายสารวัตรสันติ สารวัตรปราบปรามที่บ้าบินเก่งกาจเป็นที่หนึ่งของจังหวัด ศัตรูของพวกเขาคือการรวมตัวกันของเหล่าปีศาจร้ายโดยแท้ แต่เท่าที่รู้เรายังมีเวลา อย่างที่บอกไปคือไอ้พวกเสืออินและสารวัตรสันติร่วมมือกัน ไม่สิมันเป็นพวกเดียวกัน ความต้องการเดียวของมันก็คือ ยึดเอาจังหวัดนี้เสีย ฉะนั้น เรื่องที่ไม่ไล่ปล้นไปตามหมู่บ้านนั้นหมู่บ้านนี้ เป็นแค่สถานการณ์หลอก มันเลือกเอาวังกะพีซึ่งเป็นชัยภูมิเหมาะสำหรับเป็นฐานที่มั่นและจะรอเวลาจนกว่ากองกำลังที่เหลือของมันจะพร้อมรบ กองกำลังที่เหลือพี่หมายความว่ายังไงไอ้ที่อยู่กันเป็นร้อยนั่นไม่ใช่ทั้งหมดของมันหรือ เสือรุ่งถามเสียงเครียดไม่ นั่นเป็นแค่ครึ่งเดียว อีกครึ่งกำลังตามมา ครึ่งเป็นคนของทางการ มันทำงานอยู่ใต้ตีนสารวัตรสันติได้รับคำสั่งจากเบื้องบนว่าให้ปิดล้อมจังหวัดนี้เพื่อกำจัดพวกเรา ไอ้สารวัตรสันติมันเก่งชักใยได้แม้แต่คนที่อยู่สูงกว่ามัน โอ้ มันจะชั่วไปถึงไหนกันวะไอ้พวกชิบหายนี่ เสือแก้วครางออกมาทุบกำปั้นลงเข่าตัวเอง แล้วแบบเนี้ยเราจะยังไงกันต่อ ตั้งกองรอรับความหายนะอย่างนั้นหรือพี่คง ไม่ไม่ เรื่องกำลังตำรวจที่จะมาเสริมตามคำสั่งลวงนั้นไม่ต้องเป็นห่วงสหายเราจะจัดการเรื่องนั้น พวกเสืออินจะไม่รู้ว่ามันถูกตัดขาดแล้วที่เหลือคือเป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องจัดการกับพวกมันให้สิ้นซาก เสือคงว่า ตามแผนคือกองโจรขนาดใหญ่จะเคลื่อนที่ไปถล่มรังชั่วคราวของเสืออินแน่นอนว่ากระดูกชิ้นใหญ่ที่ขวางอยู่ถ้าไม่ใช่เสือกล้าก็ต้องเป็นเสืออิดซึ่งไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใดก็ยอดฝีมือทั้งคู่ ต้องเป็นไอ้เสืออิดแน่กูมั่นใจ หนึ่งเลยก็คือมันเป็นคนถิ่นนี้ การที่ถูกเด็กรุ่นหลังอย่างพวกมึงไล่บี้หลังจากกลับมาทวงบัลลังก์ย่อมเสียหน้า แล้วอีกอย่างที่กูได้ข่าวมาก็คือ ไอ้เสือกล้าเคยหยั่งเชิงด้วยการยิงมันเสียจนหมวกหลุดมาแล้วตอนเจอกันครั้งแรก ถูกคนรุ่นลูกหยามเกียรติครั้งแล้วครั้งเล่าแบบนี้ มันย่อมต้องการกู้ศักดิ์ศรี มันจะต้องออกเป็นทัพหน้าแน่นอน ทุกคนเงียบกริบเมื่อได้ยินเสือคงว่าแบบนั้น คำพูดต่อไปจะเป็นอะไรใครๆต่างก็เดาออกได้ ความข้างแค้นของเสือคงที่มีต่อเสืออิด ซึ่งเคยเป็นความลับบัดนี้ถูกเปิดเผยแล้ว และกูก็จะเข้าไปชนกับมันเอง นั่นไงกูว่าแล้วแบบนี้มันดูไม่ดีนะพี่คง เสือรุ่งว่า รู้อยู่แล้วว่าพี่กับเสืออิดน่ะเคยมีความแค้นต่อกันมาแต่หนหลัง แต่การจะยกไปกองเดียวชนกับมันตรงๆก็เหมือนเอาไม้ซีกไปทิ่มไม้ซุง ไอ้ยิ่งมันบอกว่าตอนนี้น่ะขุมกำลังของเสืออิดมีอย่างต่ำก็เหยียบร้อยมันได้บรรดาลูกสมุนเสืออินเสริมเข้าไปอีก พี่นำกำลังบุกเข้าไปก็มีแต่ตายเท่านั้นน่ะ เสือคงหันไปสบตากับโจรหนุ่มบ้านพี่ชัยนิ่งกูเคยตายมาแล้วไอ้รุ่ง แล้วอีกอย่าง กูจะไปคนเดียว คนเดียวเท่านั้น เสือคงพูดทิ้งไว้เพียงเท่านั้นก็เลี่ยงออกไปเสีย เสือรุ่งหันไปขอให้เสือแก้วรั้งตัวลูกพี่เขาไว้แต่มันไม่เป็นผล เสือแก้วส่ายหน้าดิกบอกแต่ว่า นั่นน่ะเป็นสิ่งที่พี่คงเขาตัดสินใจแล้วพวกกูเปลี่ยนมันไม่ได้หรอกไอ้ลุงเอ้ย เสือน้อมนั่งหน้าเครียดอยู่ยังที่ประชุมไม่ลุกออกไปไหนไม่ว่าจะคิดทบทวนอย่างไรกำลังรบตอนนี้ก็ยังมีน้อยกว่าศัตรูเกือบครึ่ง ต่อให้กำลังเสริมของเสืออินไม่มาชัยชนะของพวกตนก็ยังริบหรี่ อย่ากังวลไปเลยเสือน้อม พวกพ้องของพวกโยมนะยังมีอยู่อีกหนึ่งคนนะซ้ำยังเป็นคนที่รักความถูกต้องเหนือสิ่งอื่นใดอีกด้วย เสือน้อมตีหน้าฉงนเมื่อหลวงพ่อศักดิ์บอกแบบนั้น แต่เมื่อคิดทบทวนดูก็เข้าใจหรือว่า ไอ้ผู้กองหนุ่มนั่นนั่นละคนที่ถูกความยุติธรรมที่ตนรักหักหลังนะแรงแค้นหนักหนาสาหัสกว่าคนทั่วไปเป็นร้อยเท่าเชียวละ หลวงพ่อศักดิ์พูดทิ้งท้ายกลัวหัวเราะแล้วก็จากไป บ่ายวันเดียวกันเสือคงเข้าไปพบเสือลำดวนที่กระโจม เวลานี้คือช่วงที่เหมาะสุดสำหรับปลดเปลื้องความเข้าใจผิดทั้งหมดที่มี เพียงแค่เปิดกระโจมเข้าไป แรงกดดันมหาศาลก็พุ่งวูบเข้าปะทะ เสือลำดวนรอเขาอยู่ก่อนแล้ว เมียละ เสือสาวถามเสียงเหี้ยมจ้องเขม็งอย่างเอาเรื่อง จะมาคุย ถึงเรื่องทุกอย่างที่ผ่านมาแล้วและกำลังจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ คุยอะไรความจริงก็ถูกเปิดเผยแล้วนี่ พ่อแสงไม่ได้ตายด้วยน้ำมือมึงเรื่องมันก็เท่านั้นหรืออยากได้คำขอโทษกันล่ะ จากนั้นต่างคนก็ต่างนิ่ง เสือลำดวนจ้องเขม็งกดดันเสือคงด้วยแรงโทสะทั้งหมดที่มี แม้เวลานี้จะรู้แล้วว่าเสือคงไม่ผิดซ้ำยังเป็นคนเอาหัวหนึ่งในผู้ทรยศมาเคารพศพเสือแสง แต่สิ่งที่เสือสาวเฝ้าหลอกตัวเองมันก็ไม่สามารถกำจัดให้หมดไปได้ในทันที เสือคงเองก็รู้ข้อนั้นดี แต่ก่อนจะถึงศึกใหญ่ที่รออยู่ข้างหน้านี้เขาจำเป็นต้องปลดเปลื้องเครื่องพันธนาการที่ยึดทั้งเขาและเสือลำดวนให้ติดอยู่ในวังวนออกให้หมด ลำดวน ออกไป เสือลำดวนตวาดทะลุกลางปล้องเธอยังไม่พร้อมจะฟังอะไรก็ตามที่จะออกจากปากเสือหนุ่มตรงหน้าในเวลานี้ เสือคงนิ่งไปแล้วพยักหน้าน้อยๆเดินเข้ามาหาพร้อมยื่นบางสิ่งบางอย่างให้ มีดนี่นะเป็นของเสือแสง เขาให้ฉันไว้ตอนที่ ตอนก่อนเขาจะตาย มันควรจะเป็นของเอง ผู้นำที่รับช่วงต่อเจตนารมณ์ของเสือแสงและแบกรับมันเอาไว้ เสือลำดวนเหลือบมองมีดอรัญยิกตรงหน้าตาแดงกล่ำ มันเป็นมีดของเสือแสงไม่ผิดแน่เธอจำได้ แม้เวลาจะผ่านมาถึงแปดปีเก้าปีแต่มันยังอยู่ในสภาพดีไม่มีบุบสลาย นั่นหมายความว่าใครก็ตามที่ถือมันอยู่จนถึงตอนนี้ รักษาเอาไว้อย่างดีเยี่ยม ให้กูทำไมมันไม่มีประโยชน์อีกต่อไปแล้ว ไม่ใช่มันมีประโยชน์มากเลยต่างหากล่ะ ถ้าเอ็งอยากจะขึ้นเป็นผู้นำที่แท้จริง มีดของเสือแสงเล่มนี้จำเป็นอย่างยิ่ง เก็บเอาไว้เถอะมันเป็นของเอ็งแต่แรกอยู่แล้ว บอกเพียงเท่านั้นเสือคงก็จากไป เสือน้อมและชบามาถึงกระโจมคล้อยหลังไปเพียงไม่นานเท่าไหร่ ยังทันมองเห็นหลังไวๆ ของเสือคงได้อยู่นั่นเองเสือน้อมตาลีตาเหลือกพุ่งเข้าไปในกระโจมด้วยความเป็นห่วง แต่ภาพที่เห็นก็ไม่เป็นอย่างที่คิด เสือลำดวนนั่งคุกเข่าก้มหน้ารำไห้โดยถือมีดเล่มนั้นไว้ในมือ ทันทีที่เห็นเสือน้อมอ้าปากพงาบพงาบพูดอะไรไม่ออก กว่าจะตั้งสติได้ก็พักใหญ่ นนี่นี่มันมีดของพี่แสง ไม่ใช่ว่าอยู่กับเสือกล้าหรอกหรือ เสือคงเป็นคนเก็บไว้ เสือลำดวนว่าเขาเอามันมาคืนให้ฉันเขาบอกว่าถ้าฉันจะขึ้นเป็นผู้นำที่แท้จริง มีดเล่มนี้มีความสำคัญ ฉันต้องมีมันเอาไว้ ทำไมหรือลุงก้อนฉันไม่เข้าใจ นั่นน่ะนี่นี่นี่คือมีดสั่งฟ้า เสือน้อมว่ารับมีดจากมือเสือลำดวนออกมาพิจารณาดูอย่างถ้วนทีเพื่อยืนยันว่ามันเป็นของจริง แล้วมันก็เป็นเช่นนั้น สั่งฟ้าราชามีดหมอ ตีหล่อจากเหล็กอาถรรพ์ เคลือบด้วยอาคมเก้าชั้น เข้าขั้นมีดตามตำรา เหล็กดำขนันผีพราย และเหล็กใต้ไม้ฟ้าผ่า ยอดฉัตรเจดีย์ชี้ฟ้า อีกห้าจากเงินปากผี ตะปูสังขวานอน หนึ่งก้อนแร่เหล็กน้ำผี อีกหนึ่งด้วยทองแดงเนื้อดี เหล็กไหลก็มีเช่นกัน ฝังด้ามด้วยเพชรหน้าทั่ง ถูกต้องตามตำรานั่น มวลสารหล่อเข้าด้วยกัน เกิดเป็นมีดสั้นอาคม มีดเล่มนี้นะพ่อของเองตีขึ้นจากเหล็กอาถรรพ์ที่เพียรหามาตามตำราว่าไว้ มันเป็นตำราเล่มไหนจากอาจารย์จอมขมังเวทผู้ใด ลุงไม่รู้หรอกนะ แต่ที่แน่ๆคือ มันเป็นมีดอาถรรพ์ที่เหนือกว่ามีดเล่มไหน ลุงเคยเห็นเสือแสงใช้มีดเล่มนี้ฝ่าลมผ่าฝนให้หยุดมาแล้ว เสือน้อมบอกเสียงสั่นคืนมีดให้กับเสือลำดวนแต่เสือสาวกลับส่ายหน้า ฉันใช้มันไม่ได้หรอกลุงน้อม จับดูเมื่อครู่ก็รู้แล้วว่าไม่ไหว อาถรรพ์มันแรงเกินไป แค่ถือมันไว้เฉยๆใจก็สั่นเป็นกองเพลอยู่แล้วลุงเอาไปเถอะ เสือน้อมเองก็ส่ายหน้าเช่นกัน บอกว่าจิตใจของตนเองก็ไม่มั่นพอจะถือมันไว้ได้ พอนึกใคร่ครวญดูก็เห็นคนอื่นที่เหมาะสมไปไม่ได้นอกจากเสือคง ผู้ที่ถือและใช้มันตั้งแต่เมื่อเก้าปีก่อนจนกระทั่งถึงตอนนี้ หากเสือแสงเป็นผู้มอบให้แสดงว่ามันต้องมีเหตุผล และคงไม่ใช่เหตุผลอย่างอื่น นอกจากเสือคงเป็นคนแบบเดียวกันกับเสือแสง เรื่องมันก็เท่านั้น ถ้าอย่างนั้น เสือน้อมคราง เอาไปให้เสือคงเถอะลุงน้อม คงมีแค่เขาเท่านั้นที่จะใช้มันได้ เสือลำดวนบอกมันเป็นความจริงจากใจทุกประการ เมื่อเห็นพ้องต้องกันดังนั้นเสือน้อมจึงนำมีดเล่มนั้นกลับไปให้เสือคงอีกครั้ง แรกทีเดียวเสือหนุ่มปฏิเสธไม่รับ ยืนยันว่ามันเป็นของเสือลำดวนอย่างถูกต้องชอบธรรม มันเป็นของดีแต่เสือลำดวนไม่แกร่งพอจะควงมัน ถึงกูเองก็เช่นกันเอาไปเถอะของดีควรจะอยู่กับคนดีๆนั่นแหละถูกต้องแล้ว อย่างน้อยกูก็วางใจ ที่มีดของเสือกล้าไม่ใช่มีดเล่มนี้ ตอนแรกฉันก็ตกใจเหมือนกัน ตอนเห็นมันควงมีดเล่มนั้น ยังคิดอยู่ว่า มีดสั่งฟ้าน่ะมีสองเล่มได้ยังไง ไม่หรอกมันมีแค่เล่มเดียว เสือน้อมว่า ตอนพี่แสงตีมีดเล่มนี้ด้วยตัวเองกูก็อยู่ ที่เสือกล้ามีถ้าจะเป็นของเทียมแต่อานุภาพของร้ายกาจไม่แพ้กัน เออเนี่ยกูมีเรื่องอยากจะถามสักหน่อย เสือคงเลิกคิ้ว ทำไมตอนนั้นเองถึงพ่ายให้เสือกล้าได้ ทั้งที่ฝีมือขนาดเอง ฟันฉับด้วยมีดนี่ทีเดียวเสือกล้าก็น่าจะขาดสองท่อนง่ายๆแล้ว เสือคงนิ่ง ถอนใจยาวหันไปมองฟ้ามองฝนแล้วตอบลอยๆวันนั้นน่ะ เสือแสงเขาเข้ามาขวางไว้ฉันก็เลยพลาดท่า ทั้งคู่ต่างคนต่างเงียบไปพักหนึ่งที่สุดเสือน้อมก็เอ่ยถามถึงข้ออึดอัดใจอีกประการออกไป กูถามจริงๆเถอะไอ้คง มึงคิดยังไงถึงจะไปลุยกับเสืออิดคนเดียว ฝ่ายนนน่ะมันเป็นพวกลอบกัด มันคงไม่ยอมมาเจอกับมึงตัวต่อตัวหรอกกระมัง กี่ครั้นยังไม่ทันเห็นหัวตัวมึงจะตกอยู่ในวงล้อมของพวกมันเอานะเซ อืม ไม่หรอกเสือน้อมเสืออิดนะเป็นหนึ่งในสี่เสือ ยังไงศักดิ์ศรีมันก็ค้ำคอ ตอนฉันเข้าไปจัดการกับเสือหลิวก็เหมือนกัน รุ่นใหญ่อย่างพวกนั้นนะไม่มีทางยืมมือลูกน้องหรอก ยังไงก็ต้องลงมาชนด้วยตัวเอง พูดจบเสือคงก็เหลือบมองเงาใบไม้ที่ทอดยาวจนจวนจะถึงปลายเท้าแล้วถอนใจ เอาละ ถึงเวลาแล้วที่เหลือฉันฝากเสือน้อมจัดการด้วยก็แล้วกัน ในหมู่พวกเราเสือน้อมอาวุโสที่สุดแล้ว กับไอ้แก้วหรือแม้แต่ไอ้รุ่งเรียกใช้มันได้เลยฉันกำชับพวกมันไว้แล้ว หวังว่านี่จะไม่ใช่การบอกลาหรอกนะ ไม่หรอก เสือคงว่าบั้นปลายของฉัน ต้องไม่ใช่แบบนี้ ฉันจะนอนหลับให้ดินกลบหน้าแต่ไม่ใช่ในฐานะโจร เสือคงหันมาตอบยิ้มน้อยๆเสือน้อมพยักหน้ารับยิ้มรับเช่นกัน มันเป็นรอยยิ้มที่บ่งบอกถึงมิตรภาพอย่างแท้จริง โจรเฒ่าแอบรำพึงในใจถึงเสือแสงว่าหัวหน้าของตนมองคนไม่ผิดจริงๆเสือคงผู้นี้ยิ่งใหญ่ทั้งน้ำใจและฝีมือ แผ่นหลังของเสือคงค่อยๆห่างออกไป แล้วทันใดก็หายวับไปกับตา เสือน้อมยิ้มและแค่นหัวเราะอาคมของเสือคงช่างแกร่งกล้า นี่แหละนะศิษย์เอกของหลวงพ่อศักดิ์หรืออดีตเสือหาญสำคัญนักทีเดียว โปรดติดตามตอนต่อไป